สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มากินข้าวกันครับ นี่มีก้อยครับผม ก้อยหมูครับ อือหือขาประจำครับ คนเยอะๆอือหืออร่อย นี่ก็ต้มไก่บ้านครับ ต้มไก่บ้าน อร่อยนะเนี่ยต้มไก่บ้านครับผม ชิมดูก่อนสักตอนหนึ่ง อืม อืมหือ ขาประจำครับอือหืออร่อยนี่ก็คือ ขาหมู ขาหมูครับ ขาหมูล้วนเลย ขาหมู ไหนจักตอนไหน ขอในอยเด้อ อร่อยไหมคำชมคำร่ำลือไหมดีไม่มีข้าวด้วย อืม กับข้าวชุดนี้ไม่ถึงร้อยครับผม ไงก็ไม่ถึงร้อยครับ นี่เขาเรียกว่าไมมินครับไมมิน อืม อืม อร่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ